แล้วเราก็เดินทางมาถึงสองลำดับสุดท้ายของมูลเหตุการเกิดโรคแล้วนะคะ นั่นก็คือความเศร้าโศกเสียใจแล้วก็โทสะนั่นเองค่ะ หลายท่านในที่นี้นะคะ อาจจะสงสัยว่าอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยส่งผลทำให้ร่างกายของเราเจ็บป่วยได้ยังไง ก็ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เรามีอารมณ์โมโห มีความโกรธเนี่ยร่างกายของเราจะมีปฏิกิริยาบางอย่าง อย่างอาการหน้าแดง หัวร้อน ใจเต้นเร็ว หรือมีอากัปกิริยาบางอย่างอยากจะแสดงออกมาในทางกลับกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีความเครียด มีความทุกข์ ทุกข์กายทุกข์ใจ ร่างกายของเราเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยอยากทำอะไร ไม่อยากกิน ไม่อยากพูดคุย ไม่อยากพบปะสังสรรค์กับใคร หัวใจของเราก็จะเต้นช้าลงหรือเต้นไม่เป็นจังหวะได้ค่ะ เหตุที่เป็นเช่นนี้นะคะ ก็เพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมีส่วนในการควบคุมการทำงานของหัวใจ หัวใจจะเต้นช้าเต้นเร็วก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ด้วยค่ะ หัวใจนะคะมีหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดไปส่วนต่างๆของร่างกาย ถ้าสมมุติว่าถ้าเรามีความรู้สึกที่เครียด มีความทุกข์ มันก็จะทำให้หัวใจของเราเนี่ยเต้นไม่เป็นจังหวะ การสูบฉีดเลือดก็จะผิดปกติได้ค่ะ